ผู้ที่เลี้ยงหมา
อันนี้ก็คือใครเลี้ยงมา
สำหรับคนที่เลี้ยงหมานะครับ
ขอไฟฉาย คือจะให้ดูนะคะ
โปรดระวังสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่รู้สึกตัว
ว่า ที่ส่องไฟอยู่
คุณไม่รู้ตัว
อันนี้ก็คือ เป็นคลัสเตอร์เห็บนะคะ
วิธีกำจัดก็คือใช้เทปใส แตะนะฮะ เป็นอุทาหรณ์เลยเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ที่เลี้ยงหมาครับ เพราะว่า คงไม่นานมันคงจะโตขึ้นชุดนี้นะฮะ
ต่ำมาข้างล่างนิดนึง
ไม่นานก็คงจะโต
แต่คือเยอะมาก
แล้วก็หาที่อาศัย ก็คือหมาที่สุนัขที่เราเลี้ยงไว้ ซึ่ง คุณปราบเท่าไหร่ก็ไม่หมด เพราะ มันจะมีตัวเล็กๆที่คอยฟักตัว นี่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะเนี่ยอันนี้คลัสเตอร์นี้คือใหญ่มาก โอ้ยทำไมเห็นด้วย คือในกล้องอาจจะไม่ชัด ให้ดูข้างล่างป่ะ นี่คลัสเตอร์นี้โอ้ชุดใหญ่เลย
อันนี้ชุดใหญ่เลย ดูสิครับ
ชุดใหญ่เลย
จ่อเข้าไปใกล้ๆขยายนี่
เดี๋ยวคุณถือไฟฉายหน่อยแป๊บหนึ่ง
ขยายในภาพได้ไหม ซูมอ่ะซูมเข้าไป
อันนี้จะให้ดูนะ
ซูมใกล้ๆหน่อยซูมอีก
น่าจะได้แค่นี้
ซูมอีก ซูมได้อีกไหม
ไม่น่า
อันนี้กลุ่มเยอะเลยฮะกลุ่มนี้ประมาณ100ตัวได้ผมว่า
โอ้มากกว่า น่าจะมากกว่าคุณ เยอะมาก อ่ะจัดการ
ซึ่งเห็บที่อยู่กับหมา <coughs> แต่ละฟองนะฮะมี จะฟักออกมาประมาณ 3,000 ตัว การผสมต่อครั้ง ต่อการผสม1ครั้ง ไหนอีก ชี้เป้ามา
เป็นแพเลย
ไหนครับ
เยอะมาก
อ๋อนี่ฮะตามร่องปูนนะฮะ จะเห็นว่าตามร่องปูนนี่มีทั่วไป
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดู
ไหนอีก
นี่ค่ะ
ไหน
นี่
อ๋อ
เห็นไหม
เสร็จแล้วจะพาไปดูเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วจะพาไปดูว่าที่อยู่ในเทปมันเยอะเยอะขนาดไหน
ที่เราลอกออกมานะ
ใช่ใช่ นี่คุณพอจะมองเห็นไหมตรงนั้น
ไหนอีก ไหน
ตามร่องคือใช่หมดเลย
นี่หรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเอานี่ไปเก็บก่อน
นี่
เอาแถบนี้ก่อน
เดี๋ยวจะพามาดู
อันนี้ที่เก็บ
อันนี้ก็คือที่เก็บได้แล้วคือมันเยอะมาก
แค่เพียงระยะเวลาไม่นานฮะแป๊บแป๊บเอง
เยอะมาก นี่คือตัวเห็บนะ
นี่อันนี้หลุดออกมาตัวนึง
ให้ดู
เห็นไหมพอบี้มันจะ เป็นคล้ายๆว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตอะที่มีเลือดเนื้อ ซึ่งพอเอานิ้วไปกดมันจะเห็นได้ชัด
คือต้องใช้แว่นขยายคุณอะ
อันไหนอีก
ถ้าเอาแว่นขยายคุณมาส่องใต้เลนส์กล้องเนี่ยคือ
อันไหนอีก อ้าวต่อ
โอเค
นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ จะไปฝั่งนู้น ขอโทษทีขอโทษ น่ากลัว
นี่ทั้งนั้นเลยนี่
ใช่มันอยู่ในรูอะ
ในซอกปูน
ในซอกปูนอะไรเงี้ย
ซึ่งเป็นอันตรายมากนะครับกับคน เรา ไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันรอการฟักตัว
นี่ใช่ใช่ทั้งหมดอะ
เพราะว่าอุณหภูมิแล้วก็สิ่งแวดล้อมเหมาะที่เหมาะสมมันก็พร้อมที่ออกมาเป็นตัวซึ่งเดินขยับตัวมีเท้า และพร้อมที่จะเกาะเนื้อตัวของสุนัขคุณ
เนี่ยใช่ใช่ใช่ทั้งหมดเลย
ซึ่งมันไม่มีทางที่จะหมดไปจากบ้านจาก ไม่มีทางที่จะหมดไปได้
เห็นไหมเห็นไหมคัตเตอร์ใหญ่
หากเราไม่กำจัด ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะรับประกันนะครับว่าจะหมด
คือมันไม่หมดอยู่แล้วแหละ
เพียงแต่ช่วยได้
ใช่ คือถ้าเกิดรอให้มันฟักตัวเนี่ยก็คือแบบ
ในระดับหนึ่ง
คงจะโห เยอะมาก
ที่สำคัญก็คือไม่ควรจะปล่อยเอาไว้
ก็คือน้องหมาเรานั่นเอง
ไม่ควรจะปล่อยเอาไว้ ให้มัน โตจนถึงขนาดมันผสมพันธุ์ ผสมออกมาอีก
แล้วคือปีนี้คืออากาศชื้น
ใช่ถ้าเป็นอากาศชื้นนี่
โอ้โหนั่นเป็นเดินเลือดละ
จะพร้อมที่จะขยับ
นี่ คุณเห็นอันนี้ไหม
ไหน
คลัสเตอร์นั้น นี่
นี่ไม่ใช่
อ่ะเยอะเลย เยอะเลย
หมดแล้วเนี่ย
นี่เป็นฝูงเลย ไม่หมดคุณไม่หมดมันเริ่มกระจาย
มันกดลงไปไม่ได้มันอยู่ในร่อง
มันเริ่มกระจายแล้ว คือ
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
นี่ ประมาณ10อะประมาณ10อะ
ไหน
นี่เห็นปลายไหม
ไม่เห็น
นิ้วฉัน
อ่ะว่าไป ไฟมันอ่อนแล้ว
ตอนนี้ก็ถือว่า
สอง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 
เอาออกไปเยอะขอตรงนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะคือเยอะเยอะจริงๆ ตรงนี้มันอยู่ตรงร่องอ่ะ นิดนึงนิดนึง ที่ร่องปูนอ่ะ
ในซอก
อะไรซอกปูนอย่างเงี้ยเนี่ย คือยังเยอะเลย เยอะเลย
อะไรตกวะ
นี่ ยังอีกยังอีก น่ากลัว
แม่มาดูเถอะ
นี่คุณอ่ะ
อันนี้แค่บางส่วนนะ
เดี๋ยวพอ
นั่นมันต่ำตึกต่ำปื้อมา
แปะ
อืม
เอาเทปแตะออกมา
เห็นไหมคะเห็นไหมคะตรงร่องตรงเนี้ยค่ะ
ขนาดตัวเดียวนะ
ตัวเดียวยังไง
ตัวเดียวไอ้ก็
ไม่นี่มันอยู่มานานแล้ว
โอ้
คุณถือไฟฉายให้หน่อยตรงเนี้ยถ่ายชัดเจนมาก
จะให้แตะไหม
ไม่คุณถือไฟฉายก่อนแป๊บนึง
โอ้ไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้คุณถือค้างไว้
ชัดเจนแบบไหน
ชัดเจนมากอ่ะ
ชัดเจนยังไง
นี่คุณดูใต้กล้อง
โอ้โห
นี่ขยายไป
โอ้โหในซอก
ทุกคน นี่พอขยายไปเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นตัวเป็นตัวเลย เดี๋ยวคุณถือไฟฉาย
ใช่พอเราจ่อเข้าไปใกล้ๆนะ
ถือไฟฉายนิ่ง
ไอ้ก็อีหมากลำไดนี่แบบจัดเจียวอีวีอะ
จะเหมือนกับ เป็นกลุ่มฝูงเป็นฝูงเลยฮะ
อันนี้คือดูชัดๆนะ คือดูชัดๆคือจะเห็นเลยว่า
เป็นกลุ่มใหญ่มากเลย
เสียดายที่กล้องมันอันนี้กล้องก็โอเคอยู่นะ เห็นไหมคะเป็นตัวเลย คืออันนี้แหละ
ปิดแล้วแม่ปิดแล้ว
อันนี้คือเป็นร้อยอ่ะ
ปิดแล้ว
คือเป็นร้อยตัว
ใช่ชุดนี้ใหญ่มาก
โอ้โหชุดนี้ใหญ่มากใหญ่มากจริงๆเดี๋ยวขอจัดการ
ขอเก็บเลย เอาใช้เทปใสนะฮะแตะ แตะอย่างนี้นะฮะแล้วลอกออกมา
ลอกออกมานะคะ
แล้วมันจะติดออกมาแบบนี้ฮะ
เดี๋ยว
อ่ะถ่าย ถ่ายหรือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ่าย
นี่กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ถ่ายให้เห็นในจอดิ
คือพอมันขยายแล้วก็จะดูยากอ่ะ
อ๋อ
โอเค โอเคเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ตอนที่เดี๋ยวเราจะไปกำจัดมันนะ คิดว่าพอก่อนไหมคุณ
อ๋อก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวพามาดูของนี้นะ เดี๋ยวจะ มีอีกไหมฝั่งนี้
อ๋อ
มีไหม
คุณอย่าเข้าไปใกล้มันนะ
อะไร
เดี๋ยวมันกระโดดใส่
เยอะเยอะมากมาก
อย่าขยำส่องนักเลงนะ
เดี๋ยวขอดูอันนี้กำลังคลานอยู่อ่ะ
โอ้
ตอนนี้รู้สึกคันยิบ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 
ตกลงจะมาเก็บไหมเนี่ย ทำไมไม่ใช้ไฟของกล้อง ถ้าคุณอยากจะถ่าย อันนี้ชุดใหญ่อีกแล้วครับ รู้สึกว่านะ
นี่ไฟของกล้องก็มีเหมือนกันคุณ
ใช่ ไฟฉายมาให้ผมนะผมจะได้ทำงาน
เดี๋ยวฉันถือให้มา
ไม่ต้องผมจะได้ทำงานง่ายๆหน่อย
คุณมันวิ่งมัน ขอสกอตเทปสักหนึ่งอันได้ไหม
มือติดอยู่นี่
อ๋อขอโทษ กันไกล คือไม่ไหวแล้วคือมันกำลังเดินอะ ที่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
คุณอย่าไปประมาทมันนะตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปล้างมืออาบน้ำ
ใช่
ทำความสะอาด มันเข้าไปฟักตัวในตัวคุณ ในรูหู ในส่วนต่างๆซึ่งเราไม่รู้
ใช่มันตัวเล็กมากไง
มันเข้าไปได้หมด
น่ากลัวมากอะสยิวเลยอะ อุ้ย ต้องอาบน้ำเลย
ใช่
รู้สึกแบบ ไม่ปลอดภัย รู้สึกคันกระดึบกระดึบยังไงไม่รู้ เอาไปเผาก่อนไหม
ไม่ให้เต็มกระดาษก่อน
นี่ถ้าไม่มัดยางเกงไม่กล้าเข้ามา
ถึงมัดมันก็เข้าไปได้คุณไม่ต้องกลัวหรอก
กลัวมาก
เพราะมันจะไม่เข้าไปทีเดียว มันจะรอ ให้คุณคลายก่อนคลายกระดาษ คลายหนังยางแล้วมันค่อยๆเข้าไป คุณไม่รู้หรอกมันเกาะอยู่ตรงไหนมั่ง
ไม่ขอบคุณนะที่อวยพรนะ
ไม่ได้อวยพรผมเตือนด้วยความหวังดี
แล้วฉันควร
เพราะงั้นคุณรีบไปล้างตัวเลย
ใช่ คือฉันควรจะพาคุณออกไปจากที่นี่ด้วยมันไม่ปลอดภัยแล้วแหละ
เดี๋ยวผมก็อาบน้ำเลยคุณเปิดประตูดูดิ
กลัวจะเข้าหูอะไรเงี้ย
หลังประตูเนี่ย มันน่าจะเยอะนะ นี่ไงใช่ไหมนี่โอ้โห ตายโอ้โหผม ชุดนี้
ว้าย โอ้โห
โอ้โห เข้าไปใกล้อีก
โอ้โห
ชุดใหญ่เลยฮะ ชุดใหญ่เหมือนกับชนเผ่าอินเดียแดงเลยฮะ มันเป็นชนเผ่าอินเดียแดง ชนเผ่าอาปาเช่
น่ากลัว โอ้ยยุบยิบ
นี่คือชนเผ่าอาปาเช่นะฮะ นี่ฮะ มีสามารถประมาณได้ ว่าจำนวนประชากรเท่าไหร่
เป็นพันอะ โอ้ย
แต่ก็ทำให้คุณขนพองสยองเกล้า
เฮ้ยน่ากลัว
ไอ้ฝ่ายเก็บก็เก็บไปนะครับฝ่ายไอ้คนที่ถ่ายก็ถ่ายไป มีไหม
มีตรงนี้แหละตรงนี้แหละที่น่ากลัว
ชี้เป้ามา ไหนเอาเก็บแล้วนี่นะ
เก็บแล้วคือคุณดูว่าคุณเก็บแล้วคุณดูในกล้องสิ
ก็ผมไม่เห็น
ดูในกล้องเห็นไหม
ไม่เห็นผมเก็บไปหมดแล้วนี่
โอ้โหคุณ เยอะมากนะคะ ในกล้องอ่ะจะบอกให้
ไหน
คุณเห็นไหม นั่นกำลังเดินเลยค่ะ
ไหน
ตรงมือคุณเลยค่ะ
คุณชี้สิ
ตรงมือคุณเนี่ย
คุณชี้สิ ชี้ที่ชี้ตรงโน้นสิ
อือหือ คุณดูคุณดูคุณดูนี่ใช่ทั้งหมดค่ะ ใช่ทั้งหมดค่ะใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
ผมไม่เห็นเลย
ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ นั่นนะคะที่คุณชี้เป้าของคุณเนี่ยคือใช่ทั้งหมดเลยค่ะ
นะ ไหน
ทั้งหมดเลย
ทั้งแถบเนี่ยเหรอ
ใช่ที่เป็นจุดดำๆนั่นคือตัวเห็บค่ะ อือหือใช่หมดอะ
หมดแล้ว
ไม่หมด
พอแล้วแหละผมยอมแพ้มันแล้ว
อือหือ
ผมกลัวแล้ว
อืม <laughs> กลัวเหมือนกัน
ผมยอมถอยแล้ว ผมหายใจไม่ออกแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูที่เราเก็บมาแล้วแล้ว คุณจะร้องโอ้โห ขยับไปอีกสิ
โอ้ ฉันจะบอกว่ามันน่าสยอง
คุณมาติดใจอะไรตรงนี้นักหนานี่
คือมันเยอะไงไม่ได้ติดใจ
ไปดูคัตเตอร์กลุ่มใหญ่อีกยังมีอีกถัดไปอีกนิดจะได้จบ
เดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้ก่อนได้ไหม
พอแล้วแหละแค่นี้เขาก็รู้แล้วว่ามันแย่ขนาดไหน ปิดตากล้อง ปิดเถอะจะได้รีบเก็บ